ถ้ามาเมืองแป้เนี่ย สูต้องมากิ๋นอันขนมเส้นน้ำย้อย เป๋นตี้ขึ้นจื้อของแป้เนาะ เฮาก็บ่เกยกิ๋นสักเตื้อ อันนี้มาลองกิ๋นเป๋นเตื้อแรกครับเนาะ ก็จะมีขนมเส้น แล้วก็อันนี้คือพริกน้ำย้อยเนาะ แล้วก็มีน้ำซุป วิธีกิ๋นก็คือเปิ้นบอกว่าตักนี่ใส่นี่เลยกะ เอี้ย เอาใหม่ ตะกี้ลืมกดอัด นี่คือพริกน้ำย้อย พริกน้ำย้อยอยู่ในถ้วย เปิ้นวางบนโต๊ะ แล้วก็โรยใส่อันขนมเส้นเนาะ เส้นขนมเส้น อ่ะ จัดไปครับผม เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> อืม น้ำซุปก็จะมีเลือดเนาะ คืออยู่เนอะ เข้าท่าอยู่เนอะ เผ็ดดีขนาด แล้วผักมันก็กิ๋นกับอันเนี้ยมันก็บ่เกยกิ๋นกำเตื้อ บ่เกยกิ๋นสักเตื้อ เกยกิ๋นกำแล้ว อืม เผ็ด น้ำพริกน้ำย้อยใส่กับขนมเส้นเน็ต โอเค แล้วใจ๋ละ เมือเมืองแป้แล้วก็ได้กิ๋นขนมเส้นน้ำย้อย จบคลิป